ในอดีตครับจากปัญหาในเศรษฐกิจระหว่างเมืองลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสู่ความขัดแย้งระหว่างสองเมืองในสนามฟุตบอลครับค่ำคืนวันนี้ห้ามพลาดครับสำหรับในศึกแดงเดือดครับค่ำคืนวันนี้ลิเวอร์พูลครับเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับค่ำคืนวันนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันครับที่สนใจครับผลงานเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นคำตอบให้กับพี่ๆ เอฟ ซี หน้าช่องครับพรีเมียร์ลีกนะครับทั้งหมดเจ็ดสนามมาครบมาเต็มแพ็กเกจเจ็ดประสบความสำเร็จนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับติดตามหน้าไลฟ์ผมบอกเลยว่าในภัตตาคารของเรานะครับมันมีดีกว่าหน้าไลฟ์แน่นอนพี่ๆท่านไหนที่สนใจครับและนี่คือ safe zone สำหรับสายติดปลายนวมและพิเศษครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับวันนี้อยากรับนะครับทีเชิ้ตลิเวอร์พูลทีเชิ้ตแมนยูนะผมให้เลยสองทีเชิ้ตนะส่งตรงถึงหน้าบ้านนะครับหนึ่งใบเทานะเอาไปเลยนะปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์และนี่คือหน้าตรงนะครับพี่ไม่ต้องไปนั่งผ่านใครทั้งนั้นหน้าตรงไม่ผ่านเอเจนต์มั่นคงปลอดภัยห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักเอาออกได้นะครับพี่ๆด้านไหนที่สนใจแล้วกันปัดขวานะหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านเข้าใจกับมันสักนิดหนึ่งครับและสกิดกันเข้ามาได้เลยยินดีต้อนรับทุกท่านส่วนค่ำคืนวันนี้อ่ะเราไปดูกันหน่อยนะสำหรับสองเมนูมั่นใจประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปคืนนี้นะครับก็ขอหยิบยกนะครับทางด้านของในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เอกมาพูดก่อนเลยแล้วกันครับในศึกแดงเดือดวันนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะเป็นคู่ระหว่างทางด้านของลิเวอร์พูลนั่นเองครับอันดับสามนะครับที่เปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับที่สิบเอ็ดของลีกนั่นเองนะซึ่งคู่นี้นะศักดิ์ศรีค้ำคอ นะครับเป็นคู่ที่ทุกคนนะครับเฝ้าตานะครับและรอคอยนะครับเป็นศึกแดงเดือดถึงแม้ว่าอันดับมันจะห่างกันพอสมควรก็ตามแต่คู่นี้เจอกันทีไรครับสนามแทบแตกครับส่วนทางด้านฝั่งทางด้านของลิเวอร์พูลครับจากผลงานสองไฟที่ผ่านมาในลีกแพ้รวดเลยนะครับมีอยู่อ่าตอนนี้นะครับรั้งอันดับสามนะครับจากเจ็ดสัปดาห์แรกที่ผ่านมาจากการชนะห้านะพ่ายไปสองนะมีสิบห้าคะแนนนะครับส่วนเกมล่าสุดนะครับโดนเชลซีเนี่ยนะเบียดเอาชนะในสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะวันนี้ในเรื่องของขุมกำลังพลในเชิงลึกนะครับวันนี้ก็ถือว่าอาจจะขาดอลิซอนเบเกอร์นะที่มีอาการบาดเจ็บที่เหลือนะครับเฟอร์จิลฟันไดโคนาเต้นะครับมิลอสเคอร์เคสนะครับคอนเนอร์บราสลีย์มีทางด้านของโดมิโซบอสไลนะกาเฟนเบิร์กแล้วก็อลิสเตอร์ แดนกลางนะครับดูมีพลังนะส่วนแนวรุกครับโคดี้กักโปโมเมดซาร่าและก็ทางด้านของฮูโก้ฮิดิเก้มีด้านของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับไม่รู้ครับว่าจะเลือกอิซักหรืออิคิดิเก้แต่ก็น่ากลัวด้วยกันทั้งคู่เลยเพราะว่าความมั่นใจเนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนฝั่งทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าในเรื่องของสภาพความพร้อมนะครับรูเบนอมอริมขาดลิซันโดมาติเนสรายเดียวครับทางเลือกที่เหลือนะครับมีมากมายนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่านะครับถ้าวันนี้อมอริมยันลิเวอร์ได้ ผมมองว่าอามอริมได้ไปต่อยาวๆเลยนะครับก็ถือว่าวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสถานการณ์ปัจจุบันครับรั้งอันดับสิบเจ็ดอ่าสิบเอ็ดของตารางนะครับมีอยู่สิบคะแนนจากการชนะสามเสมอไหนเสมอกันไปหนึ่งพ่ายไปสามนะครับแล้วก็เกมรับแย่นะผมบอกก่อนเลยว่าเกมรับแย่มากนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโดนกระถุงไปแล้วสิบเอ็ดประตูนะครับแล้วก็ทำได้เก้านะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยทำไปสิบสามนะโดนไปเก้านะก็ถือว่ามาตรฐานในเรื่องเกมรับเนี่ยนะมีข้อผิดพลาดด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในเรื่องของสภาพความพร้อมอย่างที่บอกไปขาดลิซ่าคนเดียวเดอะบูชเชอร์นะที่เหลือนะไม่ว่าจะเป็นเซนเนอร์ลาเมนวันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งนะเรนี่โยโรมาไทเดอร์ลิกลุกชอเป็นสามเซนเตอร์ส่วนในด้านของแดนกลางบูโน่เฟอร์นันด์คาเซเมโล นะครับแล้วก็มีคอบบี้ไมนูเป็นทางเลือกครับส่วนริมเส้นอามัดเดียโลแล้วก็ทางด้านของเดียโกดาโลนั่นเองครับสามประสานแนวรุกวันนี้คงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากไบรอันเอ็มบิวโมนะครับทางด้านมาชิวซุนยาและหน้าเป้าครับเบนจามินเซสโกนั่นเองครับที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายนะครับคู่นี้นะครับสถิติในฤดูกาลที่แล้วครับในสนามแอนฟิลด์ปรากฏว่านะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่บุกมาหักปากกาเซียนนะครับคู่นี้ผมจะให้เลือกสอง choice นะผมมองว่าบิ๊กแมตช์แบบนี้นะครับสำหรับ ในการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยหยิบยกมานะครับกำแพงเกินครึ่งช่วงตัวเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าแทบจะไม่ข้ามเพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้เลยในปี สองพันยี่สิบห้านะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ในแอนฟิลด์นะครับหยิบยกมาเกินหนึ่งเนี่ยนะครับคือไม่ข้ามกำแพงนะครับคือเป็นการแบ่งคะแนนหมดเลยนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้ครับไมเคิลออลิเวอร์เป็นผู้ตัดสินเชื่อไหมครับว่าย้อนกลับไปห้าไฟที่ไมเคิลออลิเวอร์เป่าแดงเดือดไม่เคยมีนัดไหนเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลจะคว้าสามคะแนนเหนือทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ครับยังไงคู่นี้ครับเมนูมั่นใจเมนูแรกครับขอวัดใจที่สองมุมอย่างทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับค่ำคืนวันนี้ถึงจะแพ้ก็ไม่ขาดมีโอกาสที่จะสร้างบิ๊กเซอร์ไพรส์ในค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอนครับเมนูแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนเมนูที่สองครับเราไปดูที่ทางด้านของลาลิก้าสเปน นะครับเวลาตีสองตรงเป็นคู่ระหว่างเกตาเฟ่อันดับสิบเอ็ดที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านเรอัลมาดริดคู่นี้ง่ายๆสั้นๆบาร์เซโลนานะครับเก็บสามคะแนนได้แล้วก็ขึ้นแซงทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยนำหน้าเป็นจ่าฝูงนะครับเก็บมาอ่าพูดง่ายห่างจากมาดริดหนึ่งคะแนนนะผมบอกก่อนเลยว่ามาดริดวันนี้นะสถิตินะครับคือเครื่องหวานอ่าเป็นขนมกรุบกรอบของเรอัลมาดริดเลยสำหรับเกตาเฟ่นะครับไม่ว่าจะเจอกี่ครั้งนะครับเป็นเรอัลมาดริดที่สามารถคว้าสามคะแนนได้ตลอดจากสามฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในรังเหย้าของเกตาเฟ่หรือว่าในซานติอาโกเบดาบิวก็ตามนะด้วย squad ทีมที่ใหญ่กว่าครับสำหรับเรอัลมาดริดวันนี้กับกำแพงหนึ่งช่วงตัวไม่น่าใช่งานยากคีเดนเอ็มบัปเป้เวเนซุจูเนียโรดิโกอาดากูแลบาคิมดีอาร์ตนะเฟเดริโกบันเบนเด้ผมเชื่อว่าวันนี้ครับเรอัลมาดริดนะครับจะแกะ pressing นะครับแล้วก็ไล่จี้ทางด้านของบาร์เซโลนานะครับเพื่อขึ้นเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมครับยังไงวันนี้วัดใจเรอัลมาดริดเป็นเมนูที่สองประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันประจำหน้าช่อง ประจำหน้าคลิปครับชอบจัดขัดสวนแล้วกัน ส่วนพี่ท่านไหนครับที่สนใจอยากรับเมนูเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่อง เมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกไม่มีพลาด เจ็ด เมนูจัดหนักจัดเต็มนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากรับเมนูเพิ่มเติมครับลีกนอกกระแส หรือว่าลีกอื่นนอกเหนือจากหน้าช่อง ปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านเอาใจกับมันสักนิดหนึ่งละกันและสกิดกันเข้ามาได้เลยพร้อมรับสองทีเชิ้ตส่งตรงถึงหน้าบ้านส่วนค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับและเดี๋ยวเจอกันหน้าไลฟ์ สิบสี่นาฬิกานะสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ